โอเคครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาบอกทริคเล็กน้อยนะครับผมในการใช้ กล่องทองนะครับผมแล้วก็กล่องหยกเขียวนะครับ เพื่อที่จะไปใช้ในการ อัพตัวละครให้เรา แบบเวลสูงๆอ่ะนะครับผมเราจะได้อัพตัวที่เราอยากอัพให้มันได้เยอะๆนะครับ ก็ ใช้ยังให้คุ้มนะครับผม ก็คลิปวิดีโอทางซ้ายมือเนี่ยเป็นเลเวลยี่สิบเก้านะครับผม ทางขวานะครับผมเป็นตอนเลเวลสามสิบห้านะครับ ซึ่ง ทองและเงิน เอ้ยทองและหยกเขียวเนี่ย มันเห็นได้ชัดว่ามันได้ต่างกันนะครับผม ผมก็เล่นได้ สองสาม วันแล้วเพิ่งจะมาสังเกตเนี่ยนะครับ ก็ ฝั่งเลเวลยี่สิบเก้าเนี่ยมันจะได้น้อยกว่านะครับผมแล้วก็ ฝั่งเลเวลสามสิบห้าเนี่ยมันจะได้เยอะกว่านิดนึงนะครับผมนิดนึง ก็คือ ถ้าเกิดเราใช้ในปริมาณเยอะๆเนี่ยมันก็เหมือนกับ เราพลาด สมมติว่าเราใช้ตอนเลเวลยี่สิบเก้าหมดเลยเนี่ย เราก็จะพลาดไปประมาณห้าหมื่นนะครับผม ถ้าเกิดเราใช้ในปริมาณเยอะๆในตอนเลเวลยี่สิบเก้าเนี่ยเราก็พลาดไปเยอะเลยหลายแสนนะครับ แล้วถ้าเกิดเรามาใช้ตอนเลเวลสามสิบห้าเนี่ย อย่างน้อยหนึ่งกล่องเราก็กำไรมาแล้วห้าหมื่นนะครับผมคือห้าหมื่นอันน่ะ นะผมก็เยอะ ก็ ทิปนะครับผมก็ ใช้ตอนเลเวลแบบ เราแบบเลเวลเยอะๆนะครับผมใช้ตอนเราเลเวลเยอะๆคือตอนแรกเนี่ยเราไม่มีใช้เราก็ค่อยๆเล่นไปนะครับผมแต่พอเราเวลสูงๆอ่ะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะตอนนี้ผมเล่นเลเวลห้าสิบเก้าตอนเนี้ยนะครับ แล้วก็ เหมือนมันไม่ค่อยได้แจกอะไอ้กล่องพวกเนี้ยนะครับผมมันผมไม่ได้ไงตอนนี้ผมเล่นเลเวลไอเล่นเซิร์ฟสี่สิบเอ็ดนะครับ ก็เหมือนเนี่ยเราไม่ค่อยได้นะครับเถอะ เราก็เล่นเล่นไปเรื่อยๆก่อน ถ้าเกิดเรามีตัวละครที่เราอยากอัพแล้วเราก็ เนี่ยสมมติผมเลเวลสัก เท่าไหร่ดีเจ็ดสิบแล้วกันนะครับผมว่าเอามาเปิดใช้เนี่ยเราได้เยอะกว่าตอนแรกแน่นอนนะครับก็อยากให้ดองไว้ก่อนนะครับ ดองไว้ใช้ตอนเลเวลเยอะๆนะครับผมก็ คลิปวิดีโอนี้มีแค่นี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมจะเป็นการพูดเกี่ยวกับอะไรนะครับผมก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมเจอกันครับ